เพลงที่เราฟังไปมีชื่อว่าเพลงอะไร เพลงอะไรนะคะ Verb to be เก่งมาก Verb to be Verb to be มีอยู่ Verb to be มีกี่ตัวคะ อ้าว Verb to be มีอยู่ คือ เอ้าได้ยินแล้วคือ เก่งมากคือ is am are คือ is am are นะคะคือ is am are เห็นไหม I I เราใช้กับ am verb to be นะคะ I ใช้กับ am I ใช้กับ am เสมอ I am a teacher I am a teacher I am a teacher มาดู I คือใครอ่ะทบทวน I คืออะไร ฉัน I คือฉัน he he เป็นใครคะ เขา he เขาผู้ he เขาผู้ very good เขาผู้ชายเก่งมาก he เขาผู้ชาย she คือ very good เขาผู้หญิงกลุ่มสามนะกลุ่มสามเริ่มชัดเจนแล้วกลุ่ม three เริ่มตอบคำถาม it it very good group one group one เก่งมาก it มัน มันใช้กับอะไร มันใช้กับอะไรคะ มันเราใช้เรียกอะไร สัตว์กับ สัตว์กับอะไร สิ่งของ It is a ruler It is a ruler It is a ruler เก่งมาก มันคือไม้บรรทัด very good group three นะคะอ่ะต่อไป he she it ชื่อคนคนเดียว บุคคลคนเดียวใช้ is you they we you คือ you คือ you เก่งมาก very good group two เก่งมาก you คือ you คือ you คือ คุณ they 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 พวกไหน they อ่ะ very good they พวกเขา they พวกเขา we we very good กลุ่มกลุ่มกลุ่ม three we พวกเราดูนะคะสรรพนาม you we และ they และบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป สิ่งของสองสิ่งขึ้นไปใช้ are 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 I ใช้กับ am เสมอ ดูดีๆดูดีๆ look at Me please. I am. He, she, it ใช้ is. You, we, they ใช้ are. You, we, they ใช้ are. You, we, they ใช้ are. You are student. You are student. You are student. พวกคุณพวกคุณคือ student แปลว่าอะไรครับ Very good. นักเรียน นักเรียน ผู้ยกตัวอย่างอันนี้ป่ะ is is a ruler ใช่ไหมคะ Is is a ruler. Is is a ruler มาก She ใช้อะไร verb to be is am หรือ are ยกมือ She ใช้ is am หรือ are ในการเติม เติมไหมคะ Is ครับ very good เก่งมาก กลุ่มสาม They they พวกไหน they พวก พวกเขามีกี่คน หลายอ่ะสองคนขึ้นไปเก่งมาก They is am are ใช้อะไร Read ยกมือ อะไรนะครับอ๋อเก่งมากปรบมือเพื่อนเลยค่ะ เก่งมาก Clap your hand ใช้อ๋อกลุ่มอะไรคะ Group Group one.